เขาบอกว่าอยากได้เรื่องราวดีๆต้องมาขอพรที่นี่ปล่อยโคมขึ้นฟ้าแล้วคุณก็เขียนอะไรเข้าไปคุณจะได้ดั่งใจนะครับผมคุณอยากได้แฟนคุณก็เขียนแฟนคุณอยากได้จึกอ้าคุณก็เขียนจึกอ้าคุณอยากได้มันนี่ก็เขียนมันนี่แต่ปอกกี้บอกว่าไม่ขอพรเรื่องงานหรอกงานเยอะแล้วขอเงินหน่อยสั่นมึงบอกขอเงินมึงมาเสียมึงบอกของานมันจะเสียเงินเนาะสูป้าดสิขอแต่เงินมันบอกมีงานมันมาเสียเงินเนาะคนอีกอะไรมันเงินมันบ่ลอยมาน้ำอากาศได้ลูกเอ๊ะหรือว่าลอยอยู่
ลอยอยู่
ลอยอยู่โอเค
เงินอยู่ในอากาศอยู่ที่คนมันจะคว้าได้หรือเปล่า
โอเค บุย
ดูนะครับลายมือบอสบิ๊กนะครับผม
น่าใจฉัน ก็ร้อยหนึ่งกับถือ50ก็จะสามก้อน ไม่บอกค่ะที่ สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้คือวันนี้เรามาปล่อยโคมนะคะ จะมาบอกว่าให้เขียน
อ่ะ อย่าเพิ่งร้องไห้ไม่อะไรนาที
ขอพร
อย่าลูบคืนมันก็เปื้อนไว้ก่อนตัวเนาะ
ขอพรนะคะเดี๋ยวจะเขียนคำ
อันนั้นแหละ
ขอพรใส่ในโคมอันนี้แล้วก็เอาไปปล่อย
เออพอดีจ้ะ ไหนดูตรงที่เขียนอะไรบ้างเขียนแล้วใช่ไหม ป๊าบ
จบ
อันนี้ขอให้ FC นะครับอีกด้านหนึ่งมาขอให้ตัวเองขอคนให้ตัวเองด้วย นี่ดี
เอาเป็นสีแดงจริง
แมน
มีเรื่องเขียนนั้นด้วยหอมแก้มไหมลูก
เออเดี๋ยวเขียน เดี๋ยวจะไปทายก่อน
อันนี้ดีที่สุด อันนี้ความรัก อันนี้เงิน
อีเตอร์มากมันนี่ไปดิ <laughs> ไอวอน
เอาหมดก่อน เบสนี่คือที่สุดนะไม่ใช่ชื่อคนนะจ๊ะ ถือว่าสูมานี่กูเขียนถือว่า
ถูกอยู่ ผมว่า ติ๊กถูกเลย เตรียม
อันนี้เดี๋ยวพระเจ้าท่านไม่เข้าใจเขาเขียนภาษาไทยยังไง พระเจ้าเป็นคนฝรั่ง
อ๋อ
บิ๊กขอเรื่องความอะไรก็ช่างให้มันดีที่สุดความรักให้มันดีที่สุดแล้วก็เงินดีที่สุดทุกอย่างจบ
ขอปุ๊บเขียนปั๊บมาเลย
อนาคตอุปขาขายโคมากครับ
Louis.
สอง เงิน
请问你们是哪一个国家？
ไทยแลนด์
อยากเป็นดารา
อย่างนั้นพี่
อันนี้เขาเป็นภาษาอังกฤษเขาพูดอังกฤษไม่เป็น
ขอให้ บอส
ไม่ว่าอะไรนี่
จับเป็น อ๋อเราต้องขอพรอีกหนึ่งจับให้มันเป็นจริงไง ขอให้บอสจับเซ็นสัญญาเป็นศิลปิน
อีกหนึ่งด้าน
ฮะ
อีกด้านหนึ่งนี่ไงมันมีสี่ด้านนะ
ข้อมูลตกนะฮะ
คุณ
คือเมื่อยป่ะนี่
มันหนักก้อนไงข้อมูลตก
คมนักบอล
เดี๋ยว
Finish.
OK 了
โอเค Thank you รีบบอก
，OK go go。
ได้ไหมเนี่ยจับเส้นสัญญาเนี่ย
เนี่ยพอเขียนว่าขอให้บอสจับเซ็นสัญญาเป็นศิลปิน สีส้มปรารถนามาละ
คมตก
有男女朋友吗？
มีแฟนหรือเปล่าแล้วจีบเราหรือเปล่า No no.
No.
No, OK。
วันนี้นะครับมาปล่อยโคมนะครับผมขอพรนะครับผมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาดูกันว่าเราเขียนว่าอะไรบ้างฝั่งนี้ ขอให้น้องนาริตาโตเกียวมีความสุขเป็นเด็กดีแข็งแรงนะลูกนะครับ แล้วก็ บิ๊ก ขอให้ดีที่สุด ขอให้ love ที่สุด ขอให้ money ที่สุดนะครับผมแล้วก็ ขอให้พ่อแม่ย่ายายแข็งแรง และที่สำคัญนะครับผมขอให้ FC โตเกียวมิวสิกมีความสุขรวยแข็งแรงนะครับ ผมไม่สำคัญเลย แฟนคลับโตเกียวมิวสิกนะครับ ปล่อยเลยไหมจ๊ะปล่อยเลยไปเลย ไปเลยจ้า ร้อนจัง พี่น้อง เมื่อนี้มากินอาหารไต้หวัน ขึ้นพอแกงเสียนเมี่ยงอุดรได้มาเนี่ย คนอุดรธานีดูคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาสิว่าเหมือนแกงเส้นไหม เหมือนต้มเส้นขอนแก่นอุดรไหม ขอนแก่นอุดรไหม ชิมดูซิว่าเขาบอกว่าหน้าตามันธรรมดาแต่ว่ารสชาติมันเลิศ เป็นวุ้นเส้นที่อร่อยที่สุดในประเทศ
ก็แบบ
ใช่ไหมคะ
ในลง story
ชิมก่อนนะคะ ไหนลองชิมให้ดูสิคะ
แล้วก็ค่อยไปทำไฮไลท์
ว่ามันอร่อยจริงไหมในรีวิวซิมันร้อนเหรอคะ เป็นไงบ้างรสชาติจากตะเกียบอร่อยไหมคะ พี่น้องเบิ้งมันจะมีอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าเต้าหู้หรือเปล่า
ร้อน
อ๋อในประเทศไหมคะไม่ใช่ประเทศ อร่อยที่สุดในแถวนี้ไหม แถวนี้อร่อยที่สุดไหม
มือ
เด็กเขาจะพูดความจริงนะฮะเด็กบอกว่าไม่ใช่อร่อยที่สุดในโลก แต่อร่อยที่สุดในตอนนี้ไปซิก่อนพี่น้อง
อันนี้เอาน้ำให้นัตตี้
รสชาติมันเป็นยังไงงงงไหม
อะไรนะคะ
รสชาติมันงงไหม
ยังไม่กิน
มันเหมือน ต้มเส้นต้มวุ้นเส้น
ต้องพริกไทยใส่
เผ็ดไหมแม่
แล้ว
เอาพริกไทยใส่ อร่อย
เหมือนต้มวุ้นเส้นแล้วใส่ซอสหวานๆนิดๆ
มันเหมือน น้ำซุปเรา
ถ้าถามจากใจว่า
น้ำใส่
พิเศษไหมเดี๋ยว
เอาใส่อะไรอ่ะ
อร่อยไหมอร่อยอยู่แต่ว่า ไม่ว้าวเท่าไหร่เพราะว่า นางเป็นวุ้นเส้นเหมือนแกงเส้นแล้วก็นาง เป็นหวานๆนิดๆ
ตามความเป็นจริงเนาะชิม
น้ำมันเหรอ
แต่อร่อยนะอร่อยอ่ะ
เอาพริกใส่อ่ะอร่อยเลย
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ น้ำซุปแล้วก็ลูกชิ้นไง
ไปใส่อย่างนี้เหรอ
แมน
เพิ่มน้ำเหรอ
มันจะแค้น
คิดถึงอันนี้มาก
หึ
เจ๊น้อยมาก เจ๊น้อยขอนแก่นมาก บัวเวียดนาม
เจน้อยตอนตี 2
บะหมี่กะลายา
อืม
บ้ากันไป แต่ตอนนี้เราต้องใส่พริกก่อน
มีแบบเวอร์ชันนี้ด้วยนะ
อุ้ย
ไม่ชิมก่อนเหรอ
ฟิวลวกวุ้นเส้นใส่น้ำจิ้ม
ใส่ทีเดียวเลย
เผ็ดบะเม
ใส่อันนี้แล้วอร่อยนะไม่ใช่เจล
กินได้พอดี แม่ก็ใส่น้ำพ่อบอส
แล้วดูร้านคนเยอะมากนะ นึกว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับผมร้านคนเยอะมาก
นี่
อืม เต้าหู้เหรอหรืออะไรหรือเกี๊ยวหรืออะไรอุ้ยมันมีไส้นะ
อืม
นายมีไส้หมูนะ
เต้าหู้แท้
ไม่งานนายมีไส้หมูนะ อืม
อร่อย
อร่อย
อืม
เต้าหู้อร่อย นัวมาก อืม อืม
เลิศ ลูกชิ้นเป็นยังไงลูกชิ้นบ้านเขาน่ะ คือบ้านลูกชิ้นเนี่ยบ้านเขาบ่เนี่ย
อืม รสชาติเหมือนลูกชิ้นมาก
ก็ลูกชิ้น ดูนะครับดูนี่ เต้าหู้มีหมูข้างในด้วย ซึ่งวัตถุดิบก็มาจากนั่น
ใช่ ไม่อิ่มไม่แอมไม่อิ่ม
มาต่อแล้ว
พี่น้อง ไปเดิน คอยเดิน อัน คอยเดินขึ้นผู้ เหมือนข่อยมาอันนี้เลย
ถึงยอดหรือยังนี่
บออีก200 กิโล ตอนนี้อยู่เทิงภูเขาที่ดังที่สุดในไทยปี เป็นแหล่งช้อปปิ้ง ผู้ใดล่ะจัดสรรผู้ใดล่ะแต่งอันช้อปปิ้งเป็นจังซี่ แต่เสียเงินกับพอแห้งแล้ว อ๋อ แต่เสียเงินอันช้อปปิ้งกับพอแห้งแล้วยังมันอันยากคือว่าได้800 ขันอยู่พี่น้อง ขอบคุณพี่แบงโซนนะครับที่จัดสรรทริปดีๆ ที่แบบว่า <laughs> ได้ลดแบบว่าส่วนเกิน
ลด น้ำหนักด้วย
ลดส่วนเกิน
เดินเดิน
แม่เขามีเราจับอยู่
แม่แซมเร็ว
ฉันสงสารช่างแต่งหน้ามากต้องแบกสังขาร150 โลขึ้นภูพานราชนิเวศ
แม่แซมเร็วเหลือนิดเดียวเอง
แม้ตอนลงเขามีระบบอันนี้ไหม
จริง
สไลเดอร์ลงได้ไหมพี่เล็ก
<laughs>
เราลงเราปรื้สลงเลยได้ไหม
น่าจะเป็นกระเช้าแบบบาร์ได้หิวแล้วน่าจะมีกันเนาะ
อันนี้ครึ่งทางหรือยังฮะ หมอบอกว่า
โม
นัดเจอคุณลูกคุณป่วยด่วน เลี้ยวซ้ายเหรอฮะ เอาข้างบนคืออะไรอ่ะ
ข้างบนคือ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินข้างบนเดี๋ยวเราค่อยเดินลง
ใช่ เดี๋ยวเราไปทางนี้ ตอนขาลงเราค่อยเดินลง
ใช่
ไป
เราคือขาขึ้นช่วงนี้ ขอบคุย
แล้วอย่าไปขึ้นอีกได้พักหยุด
แม่แซมเป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่ยังเดิมๆ
ยังเดิมๆคืออะไร
ยังเหมือนเดิม
ก็ไป
ยังลืม
คุณหมอใกล้ฉันไหมแม่
ปลาแล้วเดินมาจากข้างล่างเมื่อกี้เหรอ
คุ้มอยู่นะนี่ เหมือนกระบี่เลย
ใช่ไหม
สวยมากเหมือนกระบี่เลย
เดี๋ยวเราไปวน
คุ้มอยู่นะเดินมาจากข้างล่างเมื่อกี้นะ
คุ้มอยู่เดี๋ยวจะเกาะซอยฟ้าลง มาหมู่บ้านนี่มือนี้ยังอยู่พี่น้องกลับมืออื่นเด้อวันที่11เรามีคอนเสิร์ตที่เซ็นทรัลนะครับ ป๊าป๊ามาที่อุดรธานีมาเจอบอสบิ๊กผู้ยังเรียนได้นะมาติ๊บเน้นๆติ๊บหนักๆหน่อยนะ
เซ็นทรัลอุดรนะจ๊ะ
ใช่เพราะว่าเดือนนี้เรา หิวข้าวอยู่
เราติดฝนไง
งานเราไม่ค่อยเยอะฝนตกเราก็จะหิวข้าว เพราะแล้วช่วย support ผู้ชายตัวเล็กคนนี้ได้ไหมฮะอยากกอดผู้ชายคนนี้จังเลยขอกอดชดเชยความคิดฮอดสักทีได้ไหม
ทำไมทำไมทำไม ผมว่าคิดฮอดผู้ใดอยู่นี่
ก็เขาไปตอนเพ่งเจ้าของแหม
บอกอ๋อเพลงจะฟ้องมัน
มึงจะมาใช้มันคนมัน หมาปลาอย่างนี้
เขาฮอนแล้ว
แต่หนามึงคือหมาแห้งแล้ว
เขาเริ่มฮอนแล้วตอนนี้
เริ่มฮอดแล้วตอนนี้
น้องก้องวายูศิลปินเบอร์หนึ่งของค่ายดังที่สุดหล่อที่สุดดีที่สุด
ดังเรื่องอะไร
ชู้สาว ค่ายเราเนี่ย ดังที่สุดแล้วคือข่าวชู้สาวเพลงไม่ค่อยดังเลยนะครับ เราภูมิใจที่แบบค่ายเราดังเพราะข่าวเฉา เพราะเราไม่เหมือนใครค่ายอื่นเขาเน้นคุณภาพของเราคือเน้นกระแสดราม่า
ข่าวเช้า เซิง
แต่จริงๆแล้ว กระแสดราม่าวิ่งเข้าหาเรานะเราไม่ได้วิ่งหาดราม่านะ เนี่ยอย่างเช่นเดือนหน้าเปิดตัวลูกคนที่5เนี่ยก็จะอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวอยู่
เอามีอีกแล้วบอ
มีอีกแล้ว
นี่อีกแล้ว ก็เลยบอกว่าอยากให้น้องก้องวายุแบ่งความเคียวมาให้บ๊อบบี้สักครึ่งหนึ่งได้ไหมเพราะเรามันก็รักนวลสงวนตัวเนาะมันก็แบบ ไม่ค่อยแบบอยู่ใกล้ใครอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีจ้าจุ๊บก่อนที่เขาจะพูดมาก
ไฮ
ช่วยด้วย
Amazing Toilet
รีวิวห้องน้ำที่
ห้องน้ำที่ปลูกใหม่ ใกล้ฉัน แต่ยานมาก แต่เราต้องสู้ เพราะว่าน้องอาร์ชอบหมั่นโถ
โถ นั่งมันจะนั่งยังไงนั่งให้ดูก่อนแบบเปิดประตูก่อน
ทำไงสมมติ
นี่สิ
ปึ๊บนั่งลง
ไม่ใช่เราต้องเอาเราต้องเอาหามาด้านนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ หรอวะ
หนึ่งสองสาม
อะไรนะ
ชุดเดียวกันวันนี้
เอา ไปซื้อคู่กันตั้งย่ามเลย
ยาลงผิว
มานี่ดู
ยาลงผิวไม่สั้นนะ
มานี่มาอยู่ข้างๆกันดิ
มันเขียวอุ้ยคือ
เอา ชุดเดียวกัน
ไม่ใช่ว่ากันนี่ เฮ้ย มึงจะมาใส่สุดคือบอลให้อย่างนี่
ชุดเดียวกันครับพี่น้อง
ชุดเดียวกันอยู่ตัวกูใส่สุดผิดทางมึงเนี่ยกูขอลอง เพื่อให้ผิดทาง ฮะ
ตลาดจ้า
ชุดคู่เหรอวันนี้ไอ้เต้าไอ้เต้าอวบอันอวบอวบอึม ชุดคู่กับบาร์บี้วันนี้นะคะกับน้อง ยูรินะครับแต่ว่าอาดิดาสอยู่ฝั่งนี้นะครับ ว้าวเสี่ยวปีบรีปีเอาใส่ไหนเนี่ย
อ่า
บังเอิญมันได้
บังเอิญ
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล
ใครห้ล่อกันครับ
ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนัก ใครหลอกกันก็ดูหนังหน้าสิ เขาไม่ใช่กู เอาเร็วๆ มา อร่อยนะ
เออเออเออ
อร่อยมาก
บอสครับ
จริงแล้วมันแบบรสชาติที่เพิ่งเคยกินเลยอร่อยจริง
บอสครับ
ว่าตีนใคร
โอ้โห
ตีนดาราพิมพ์ขับนี่นาหล่อจัง
ธรรมดาครับ
คนอะไร
คนชมเยอะเลยครับ
คนอื่น
ออกกำลังกายไกลมากนะคะ นี่ราคา
แม่ แบรนด์โตแบบว่าเขาวางแผนการแกล้งโตเกียวมิวสิกนะเนี่ย เพราะว่าโตเกียวมิวสิกอ้วนกันหลายคน
โอ้ยเขาไม่ได้ว่าอ้วน
เขาเลยจัดทริปลดหุ่น
เขาให้ firm เขาให้ firm
เดี๋ยวต้องกลับไปฉีดยาข้อกระดูกต่อแล้ว
ยูริยูใจ น้องลีโอ น้องแจ็คกี้น้องบาส น้องกัน
หายใจเข้าลึก
น้องฟอ ดมยานะคะ แซมมี่แล้ว นั่งแวะทานข้าวกันนะครับ ที่ร้านอาหารบน ภูเขา นะครับ ลีโอสั่งอะไร
ยังไม่ได้สั่งครับ
เป็นมาดูนะครับน้องยูริ ก็ชอบนะครับ น่าจะเป็นร้านลูกชิ้นหรือเปล่า นะครับร้านลูกชิ้น นะครับ ลูกชิ้นปลอม
แต่ว่า
โอ้โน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 
ที่เราจะได้วิวสวยๆใช่ไหม
ลีโอ โอ้โอ้ แม่เร็วเร็ว
เสียงดังนี่ อารยธรรมมันมีไหม
มี แต่ว่าไม่ใช้ แม่ได้ไหม อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเบาหวานกับสิช็อตแล้ว โอ้ยตอนนี้ตนแต่เนาะโอ้ เอาผู้เฒ่ามาเฮ็ดอันบาปซะเนาะเนาะ ที่เด็กเบนโซ่ก็ได้ เป็นจังไหนแม่ โอ้นี่นะครับผม สวยมากนะครับ รอบก่อนมา ที่นี่นะครับผมจูเฟิน บ่ได้เห็นวิวงามปะนี่ เพราะมันมีแต่หมอกแบบปกคลุมเลย มาเดือนนี้แบบไม่มีหมอกครับ ก็เลยได้เห็นวิว ธรรมชาติสุดๆนะครับ ลักษณะขึ้นไป ด้านบนครับผมเดี๋ยวจะไปเจอกันครับ นี่คือ ตลาดคนเดินนะครับของ จูเฟิน
อย่างพวกเรา
เราก็จะมากิน
ทั้งหมด
มันคืออย่างนี้
เฉยๆ
เล็กมันคืออย่างนี้
มันคือวุ้นเส้นวุ้นเส้นโบราณเขาจะถามว่าเส้นกับลูกชิ้นปลา
ต้นตำรับไหมนี่
ดิชูดิชู
อร่อยอ่ะ
เรียนแบบด้วยกันเมื่อวานนี้
เรากำลัง
เออสองอันจูจู
เข้าไปกินครับ
เข้ามา
เข้าไปแล้ว
จูเกตเตอร์อะไร
มาไปตรงนั้น
เข้าไปแล้ว
ก็เรียกว่าเย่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 
พี่เล็กอะเข้าไปก่อน ยูริยูริไปไปก่อนเลยค่ะ ยูริไป
เยอะมากนะครับคน รอบก่อนมาหมอกอายัก ตั้งแต่ทางเดินก็ยังมีหมอก แต่ว่าอยู่ที่นี่ฝนรินตลอดปีตลอดไปตลอดเดือนตลอดชาติ มาครับกินของน้ำกันครับ อ๋อเนี่ยพริกรสเพิ่มรสอรรถรส แซ่บป่ะน้อง
มือ happy ของยูริ
ว่าได้กินอยู่
จมอยากกินข้าวแดงแดง
เนี่ยใส่
ในทั้งหมด
มา โย
จืดมาก
ปึ้ง
จืดอ่ะ
คือ
จืดอ่ะ
เต้าหู้ครับพี่น้องครับต้มลูกชิ้น โอ้แซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
สุดยอดสุดยอด
จืดอันนี้เหรอ
นี่
เราใส่พริกนี้ได้ไหม
พี่น้อง
ได้แล้วไม่ค่อยอยาก
มันจืดอ่ะ
โอ้โหเป็นบ้านเราเลย
กี้ ลูกชิ้นปลอม
แต่ว่า
โอ้โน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  โนโน
เขาบอกว่าคือถ้าคุณไม่อยากมีชีวิตอ
อยู่หรืออะไรเนี่ย คือฉันน่ะปิดตาอะไรไว้ใช่ไหมคุณสามารถมากอดฉันได้แล้วก็มาบอกความในใจฉัน
มา
เหมือนแบบไประบายความในใจ ไประบายความในใจว่าแบบ
รู้สึกไงรู้สึกไงก่อน
มัน รู้สึกแบบโล่งรู้สึกคือยังถือเลขรางวัลที่หนึ่งนี่แหละ มันรู้สึกดีมันรู้สึกแบบ
ขอไปโลกไม่ได้อยู่นะ อยากขอให้พี่
มันรู้สึกดีมันแบบ บ่แบบปล่อยเข้าไปมันแบบบึ้มเข้าไปคือยังอยู่ในสวรรค์มีมาไล่เนี่ยสักอย่างนึง
ว่า
คือยังถือเลขรางวัลที่หนึ่งแบบ8ใบซ้อนกันเห็นไหม
ทำไม่ได้ดีพร้อมแก้มเลย
คือมันจูบปากกันนะเมื่อกี้นี่เพราะมันรู้สึกดีหลาย
ไปสิอาร์ตเข้าไปสิ
เพื่อสิไปจุ๊บเขาแล้ว
เอาไปจุ๊บ
ไอ้ขอเทียนนึง
แบบ
ไปอีกเทียนนึงเขาบอกหูแล้วเขาปิดตาอยู่
เขาปิดตา
อันแถวนี้มีร้านตำหงแซ่บๆครับ โอ้ยผมคิดอยากตำหงนะ ผมมันคิดอยากตำหงแถวนี้มีร้านตำหงแซ่บๆครับ